หลังจากจบการศึกษาจาก AKB48 กรุ๊ป ในขณะที่อยู่ในวงพวกเธอบางคนมีฐานะเป็นเมมเบอร์วงไอดอลระดับชาติที่เปล่งประกายอยู่แถวหน้า บางคนเป็นเพียงเมมเบอร์ธรรมดา และตอนนี้พวกเธอบางคนก็ได้โดดเด่นในฐานะนักแสดง วาไรตี้ทาเลนต์ กลายเป็นคุณแม่แสนน่ารัก หรือประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจ ซึ่งทางเว็บไซต์ Rankingoo ก็ได้ทำแบบสอบถามเมมเบอร์ AKB48 ที่ประสบความสำเร็จหลังจากจบการศึกษา ซึ่งก็ได้หาข้อมูลในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้จากทั้งหมด 5,942 แบบสอบถาม และในคลิปนี้จะเป็น 20 อันดับเมมเบอร์ AKB48 กรุ๊ป ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดหลังจากจบการศึกษา อันดับที่ 20 ไม่มี เพราะว่ามีอันดับ 19 ถึง 2 อันดับ อันดับ 19 คนแรกก็คือ อุจิดะ มายุมิ AKB48 จากคะแนนทั้งหมด 98 โหวต อุจิดะ มายุมิ คือผู้ชนะการแข่งขันเป่ายิงฉุบครั้งแรกของ AKB48 ทำให้เธอเป็นเซนเตอร์ในเพลงชาโนะจุนบาน การที่เธอได้เป็นเซนเตอร์ทำให้แฟนๆที่เข้ามาจับมือของเธอนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และหลังจากจบการศึกษาเธอได้ทำธุรกิจร้านเนื้อย่าง ยากินิคุอิวะ ซึ่งเป็นที่นิยมไม่ใช่เพียงเพราะรสชาติของอาหารเพียงเท่านั้น แต่ภายในร้านคุณอาจจะพบกับอดีตเมมเบอร์ที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็เป็นได้ ไม่เพียงเท่านั้นในเดือนมิถุนายนปี 2020 นี้ อุจิยังสร้างแบรนด์ใหม่อิวะบอลลูน ซึ่งเป็นการให้บริการเกี่ยวกับลูกโป่งที่นำไปเป็นของขวัญ ช่างเป็นคนที่เป็นนักต่อสู้ในฐานะนักธุรกิจที่มีเสน่ห์จริงๆ และในอันดับที่ 19 คนที่ 2 ที่ทำได้ 98 โหวตเท่ากันนั่นคือ นิชิโนะมิกิ AKB48 นิชิโนะมิกิผู้ผ่านการออดิชั่นรุ่น 14 ในปี 2012 และได้รับเลือกให้เป็นเซมบัสึในซิงเกิลที่ 36 ของ AKB48 Labrador Retriever และเป็น1ใน 3 ของ 3 ทหารเสือของรุ่นที่ 14 เธอได้จบการศึกษาในเดือนมีนาคมของปี 2017 หลังจากจบการศึกษาเธอได้ทำงานในวงการบันเทิงในฐานะของทาเลนต์ซึ่งเธอยังได้ทำงานที่ร้านยากินิคุอิวะของอุจิดะมายุมิอีกด้วย นอกจากนี้เธอยังเคยถูกเรียกว่ามายุยุคนที่ 2 โดยเพราะเธอมีบางอย่างนั้นคล้ายกับมายุยุ อย่างไรก็ตามในตอนนี้เธอมักถูกเรียกว่าซูซูกินานะคนที่ 2 เพราะความเล่นใหญ่ของ reaction ของเธอ และการแสดงออกทางร่างกายในรายการวาไรตี้ การ overreact ทำให้เธอเป็นที่นิยมและก้าวต่อไปในรายการวาไรตี้ มาที่อันดับที่ 18 นั่นก็คือ วาตานาเบะมายุ AKB48 โดยคะแนนทั้งหมด 103 โหวต วาตานาเบะมายุหรือมายุยุผู้ที่ถูกเรียกว่าไอดอลในอุดมคติ เธอเป็นเมมเบอร์รุ่นที่ 3 ของ AKB48 และชนะการเลือกตั้งครั้งที่ 6 หลังจากจบการศึกษา เธอได้ทำงานในฐานะของนักแสดงหญิง และได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงนำในละครเวทีเรื่องอเมริ และได้รับบทนำในละครชุด อิสุกะโคโนะ อาเมกะ ยามุฮิมาเดะ และละครของ NHK นาสึโซระ แต่ทว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเธอก็ได้ประกาศอำลาจากวงการบันเทิง มายุเป็นที่รักของแฟนๆหลายคน ด้วยทัศนคติที่อดทนในการทำงานและเป็นมืออาชีพ ในฐานะของไอดอลญี่ปุ่น เรื่องของเธอยังคงถูกเล่าขานต่อไป ต่อมาที่อันดับที่ 17 นั่นก็คือ โอเมดะอายากะ NMB48 AKB48 ด้วยคะแนน 105 โหวต อุเมดะอายากะผ่านการออดิชั่นในปี 2006 ในรุ่นที่ 2 และได้ย้ายไปอยู่กับ NMB48 ในปี 2014 แถมยังเคยเป็นทั้งกัปตันทีม B และรองกัปตันทีม B2 อีกด้วย ซึ่งเธอก็คือหนึ่งใน member ของยูนิตดีว่าที่ประกอบไปด้วยอากิโมโตะ ซายากะ มิยาซาวะ ซาเอะ และมัตสึดะ ยุกะ หลังจบการศึกษา เธอนั้นไม่ใช่เพียงปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ แต่ยังปรากฏตัวทั้งในละครและละครเวทีอีกด้วย ซึ่งเธอยังทำธุรกิจของตัวเอง ชื่อว่าอุเมโกอิ ซึ่งเป็นไวน์ที่ทำมาจากลูกพลัม ต่อมาในอันดับที่ 16 นั่นก็คือ โอวาดะนานะ AKB48 โดยคะแนน 106 โหวต โอวาดะนานะเป็น member ของ AKB48 รุ่นที่ 15 ซึ่งเธอก็ได้จบการศึกษาในเดือนมีนาคมของปี 2017 นาเนี้ยถูกเรียกว่า super rookie เธอได้เป็น center ในเพลง Party is Over หลังจากนั้นเธอถูกรับเลือกให้เป็นเซมบัสึครั้งแรกใน Labrador Retriever ภายหลังจบการศึกษาเธอยังได้ออก photobook ที่มีชื่อว่า Restart และได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แถมยังปรากฏตัวในโฆษณา Monster Strike X My Hero Academia และโฆษณา KFC Culture Peace Tea มาถึงในอันดับที่ 15 กันแล้ว ซึ่งก็คือ โอชิมะไม AKB48 ด้วยคะแนน 109 โหวต โอชิมะไม member รุ่นแรกของ AKB48 ในขณะที่ใหม่ๆเป็น AKB เธอได้อยู่ทั้งรายการวาไรตี้ มีกาเวียและ photobook หลังจบการศึกษาเธอได้เดบิวต์โซโล่ซิงเกิลของตัวเอง เมนโดสไคไอโจ ถึงแม้ปัจจุบันเธอนั้นจะไม่ได้เป็นนักร้อง แต่ก็ยังปรากฏตัวบนทีวีในรายการวาไรตี้และรายการหลายรายการ แสดงถึงการประสบความสำเร็จของใหม่ๆได้ดีเลยทีเดียว และในอันดับที่ 14 คามิเซเว่นใหม่คนแล้วนั่นก็คือ โคจิมะฮารุนะ AKB48 โดยคะแนน 110 โหวต โคจิมะฮารุนะเป็น member รุ่นที่ 1 เช่นกัน ขณะที่อยู่ในวงเธอนั้นมีงานแสดงและเป็นยูนิต No Sleep ร่วมกับทาคาชิมินามิและมิเนกิชิมินามิ ภายหลังจากจบการศึกษาเธอยังทำงานเป็นนางแบบและได้ร่วมทำงานต่างๆ เกี่ยวกับแฟชั่น เช่นแบรนด์ Herlip 2 ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เธอวางจำหน่ายและผลิตเอง และยังได้เปิดช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Haruna Kojima Catnap แบรนด์ของเธอนั้นเติบโตอย่างน่าทึ่ง โคจิฮารุกลายเป็นนักธุรกิจอย่างเต็มตัว และต่อมาในอันดับที่ 13 ยังคงอยู่กับคามิเซเว่นกับชิโนดะมาริโกะ AKB48 โดยคะแนน 111 โหวต หลังจากทำงานที่คาเฟ่ของเธียเตอร์ชิโนดะมาริโกะได้เข้ามาเป็น AKB48 รุ่นที่ 1.5 โดยวิธีพิเศษ ขณะที่เป็น AKB เธอได้เล่นละครและภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องเช่นกัน มาริโกะชนะการแข่งขันเป่ายิงฉุบและได้เป็นเซนเตอร์ในเพลง อุเอการะมาริโกะ และยังเป็นเซนเตอร์ในโฆษณาลูกอมเคี้ยวนุ่มปุจโจ หลังจบการศึกษาเธอก็ไม่ได้หมดความนิยม เธอได้ปรากฏตัวบนละครและรายการมากมาย มาริโกะกลายเป็นคุณแม่ในเดือนเมษายนของปี 2020 หลังประกาศแต่งงานกับชายหนุ่มธรรมดาในปี 2019 และก็มาถึงในอันดับที่ 12 กันแล้ว ซึ่งก็คือ อากิโมโตะ ซายากะ โดยคะแนน 117 โหวต อากิโมโตะ ซายากะ ออดิชั่นเข้าร่วม AKB48 เป็นรุ่นที่ 2 เธอกลายเป็นเมมเบอร์ที่สุดยอดคนหนึ่งของ AKB คุณแม่ที่เป็นฟิลิปปินส์และซายากะก็เก่งภาษาอังกฤษเช่นกัน เวลาที่ AKB48 แสดงที่ต่างประเทศ ซายากะนั้นเป็นนักร้องหลัก เมื่อถึงเวลาที่ร้องเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ นอกจากนั้นขณะที่ยังเป็นเมมเบอร์ เธอยังมีรายการบนฟูจิทีวี โมริตะ คาซุโยชิ อาวาวาระเตอิโตโมะ ภายหลังจากจบการศึกษา เธอปรากฏตัวมากมายบนละครและภาพยนตร์ และกำลังได้รับความนิยมในฐานะนักแสดง นอกจากนั้นเธอยังได้เป็นพิธีกรในรายการ B Booster B League รายการบาสเกตบอลที่กำลังออกอากาศ ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวดีเมื่อซายากะก็ได้ประกาศแต่งงานกับเขาแล้วเช่นกัน ต่อมาในอันดับที่ 11 ซึ่งก็คือ คุราโมจิ อาสุกะ AKB48 โดยคะแนน 119 โหวต คุราโมจิ อาสุกะ เธอผ่านการออดิชั่นเป็นเด็กฝึกรุ่นที่ 1 หรือ AKB48 รุ่นที่ 4 ในปี 2007 และจบการศึกษาในปี 2015 เธอกับคาชิวากิยุกิและทาคาโจอากิ ได้เป็นยูนิตเฟรนช์คิดและออกซิงเกิลมากมาย หลังจากจบการศึกษาเธอได้รับการแต่งตั้งเป็น PR Ambassador Sky Perfect TV ของเบสบอลมืออาชีพ ซึ่งพ่อของโมจินั้นยังเป็นอดีตนักเบสบอลอีกด้วย เธอเคยบอกในการออดิชั่นว่าอยากจะออกทีวีเหมือนกับพ่อ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นทำได้ใกล้เคียงมากแล้ว ซึ่งเราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วในอันดับที่ 10 ชิมาสกิฮารุกะ AKB48 โดยคะแนน 121 โหวต ชิมาสกิฮารุกะ หรือพารุรุ ผู้ชนะการแข่งขันเป่ายิงฉุบ และกลายเป็นเซนเตอร์ในเพลง AN Pressure และเป็นเซนเตอร์ครั้งแรกของเธอ ในปี 2013 การจัดอันดับของบุคคลที่ได้ปรากฏตัวบนโฆษณา พารุรุนั้นปรากฏตัวบนโฆษณาถึง 11 บริษัท และเป็นถึงอันดับที่ 6 ของทาเลนต์ฝ่ายหญิง หลังจบการศึกษาในปี 2016 เธอได้ปรากฏตัวใน Super Salary Man ซาเอะไนชิ ซึ่งหลังจากปีนั้นเธอก็ได้ปรากฏตัวมากมายบนละครและภาพยนตร์ในฐานะของนักแสดง จากชิโอไทโยสู่นักแสดงสาวสวย เติบโตขึ้นสู่การรับบทนำ มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์และความเป็นไปได้ที่เต็มเปี่ยม และก็เข้ามาถึงเลขตัวเดียวกันแล้ว ซึ่งในอันดับที่ 9 นั้นก็คือ นาคากาวะ ฮารุกะ JKT48 AKB48 โดยคะแนน 124 โหวต นาคากาวะ ฮารุกะ ผ่านออดิชั่นเป็นรุ่นที่ 3 ของ AKB48 และได้ย้ายไปที่ JKT48 ก่อนจบการศึกษาในปี 2016 เธอได้ทำงานที่อินโดนีเซียโดยที่ไม่กลับมาญี่ปุ่น ฮารุกอนยังเป็นชาวญี่ปุ่นเพียงคนเดียวใน 15 สตรีผู้มีอิทธิพลที่มีผลต่อทวิตเตอร์โดยการจัดอันดับของ British Brand Watch โดยเป็นอันดับที่ 7 2 ปีติดต่อกัน แถมเธอนั้นยังเป็นที่รู้จักในประเทศอินโดนีเซียอย่างกว้างขวาง โดยการที่ทำงานหนักของฮารุกอนทำให้ได้รับความนิยม ออกจากญี่ปุ่นกลายเป็นดาวที่ต่างประเทศ สร้างตำนานด้วยรอยยิ้มของตนเองให้ผู้คนนั้นหลงรัก อดีตเมมเบอร์ JKT48 ที่ชาวอินโดนีเซียนั้นน้อยคนที่จะไม่รู้จัก มาถึงในอันดับที่ 8 เป็นเมมเบอร์ของ NMB48 ซึ่งคนนั้นก็คือยามาโมโตะ ซายากะ NMB48 AKB48 ด้วยคะแนน 138 โหวตผู้ที่เติมเต็มความฝันของตัวเองด้วยฐานะนักร้องและนักแต่งเพลง ยามาโมโตะ ซายากะออดิชั่นเข้าร่วม NMB48 ในปี 2010 ทั้งนี้ยังเคยควบตำแหน่งกับ AKB48 ในช่วงปี 2014 ถึงปี 2016 ขณะที่เป็นไอดอลนั้นซายาเน่ได้ออกโซโล่เดบิวต์ซึ่งเป็นอัลบั้มเพลงที่มีชื่อว่า Rainbow และยังมีทัวร์โซโล่ไลฟ์อีกด้วย หลังจากจบการศึกษาในปี 2019 จาก NMB48 เธอก็ได้มีการจัดทัวร์โซโล่ไลฟ์ I'm Ready ได้ออกโซโล่ซิงเกิลมาอีก 3 ซิงเกิลและยังมีอัลบั้มเป็นของตัวเองอีก 2 อัลบั้ม มันเป็นสิ่งที่หายากอยู่เช่นกันที่เมมเบอร์ AKB48 Group ที่จบการศึกษาแล้วทำงานเกี่ยวกับดนตรีและยังมีบทเพลงที่ดี เสียงกีตาร์ที่ยอดเยี่ยม โดยในฐานะนักร้องและนักแต่งเพลง เธอยังมีการผลิตเพลงออกมา และการแสดงที่สุดยอด ต่อมาก็ถึงในอันดับที่ 7 ซึ่งเป็นเลขที่สำคัญจริงๆ นั่นก็คือมัตสึอิเรนะ SKE48 โนกิสกะ46 ด้วยคะแนน 167 โหวต มัตสึอิเรนะ นักแสดงและทาเลนต์ออดิชั่นเข้าร่วม SKE48 ในปี 2008 และยังเคยควบตำแหน่งกับโนกิซากะ46 ในปี 2014 หลังจากจบการศึกษาจาก AKB48 Group ในปี 2015 เธอก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงในฐานะของนักแสดง จำนวนที่เธอปรากฏตัวในละครนั้น แสดงถึงความสำเร็จ การได้รับบทสุดแหวกแนวในคุราเกะฮิเมะและปรากฏตัวพิเศษใน Kamen Rider Build The Movie Be The One นอกจากนี้เรนะยังแสดงความเนิร์ดหลายครั้งในรายการวาไรตี้ในการที่เธอนั้นชอบรถไฟ มันคือความแตกต่างที่น่ารัก และต่อมาในอันดับที่ 6 กับเจ้าของวลี ความพยายามย่อมได้รับผลตอบแทน ทาคาชิมินามิ AKB48 ด้วยคะแนน 170 โหวต ทาคาชิมินามิผู้ที่เป็นโซคันโตคุคนแรก ในการเลือกตั้งครั้งที่ 7 เธอได้มาในอันดับที่ 4 ซึ่งเป็นอันดับที่สูงสุด หลังจากลงจากตำแหน่งโซคันโตคุ เธอก็ได้ออกหนังสือทฤษฎีของผู้นำและได้กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรง หลังจากจบการศึกษาเธอได้ออกโซโล่อัลบั้ม ไอชิเตโมอิเดสกา โดยในเดือนพฤษภาคมของปี 2019 ก็ได้มีรายงานเกี่ยวกับการแต่งงานของเธอ ทาคามินะผู้ที่ทำงานหลากหลายรายการตั้งแต่อยู่กับ AKB48 และยังคงปรากฏตัวบนรายการมากมายหลังจากจบการศึกษา อีกทั้งยังเป็นพิธีกรอีกด้วย ความสามารถของเธอนั้นคือสิ่งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จ มาถึงในอันดับที่ 5 กับเมมเบอร์รุ่นที่ 1 อีกคนกับ คาวาซากิโนโซมิ AKB48 ด้วยคะแนน 185 โหวต คาวาซากิโนโซมิ ผู้ที่ผ่านการออดิชั่นรุ่นแรก เธอยังได้ทำงานเกี่ยวกับกาเวียและแฟชั่นโมเดล หลังจากจบการศึกษาในปี 2009 เธอก็ได้ก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่มีชื่อว่า Anti Mins ซึ่งในปี 2013 ได้มีรายงานว่าเธอได้แต่งงานกับนายแบบลูกครึ่งญี่ปุ่นเปรู อเล็กซานเดอร์ และได้มีลูกด้วยกันในปี 2017 หลังจากจบการศึกษาเธอได้ปรากฏตัวบ่อยครั้งในทีวีในฐานะนักธุรกิจอดีตเมมเบอร์ AKB48 ซึ่งธุรกิจของเธอนั้นถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เธอเริ่มธุรกิจเมื่อตอนอายุ 21 ปี โดยความที่ยอดเยี่ยมและเหนือสิ่งอื่นใดคือความพยายามของเธอ มาถึงในอันดับที่ 4 ไม่ใช่ใครที่ไหน เซนเตอร์ตลอดกาล ไมดะอาซึโกะ AKB48 โดยคะแนน 231 โหวต ไมดะอาซึโกะเข้าร่วมการออดิชั่นเป็นเมมเบอร์รุ่นแรกในปี 2005 และเป็นเซนเตอร์ของ AKB ในการเลือกตั้งเธอนั้นชนะในครั้งแรก ก่อนจะแพ้ Oshima Yuko ในครั้งที่ 2 แต่ก็สามารถกลับมาเป็นที่ 1 อีกครั้งในการเลือกตั้งครั้งที่ 3 อาจางได้แสดงละครในฐานะนักแสดงตั้งแต่เธอยังเป็น AKB48 และโดดเด่นในภาพยนตร์เรื่อง Darker in the Dark Out หลังจากจบการศึกษาจาก AKB48 ในปี 2012 เธอก็โดดเด่นในฐานะของนักแสดงโดยจำนวนละครและภาพยนตร์ที่ได้เล่น ในปี 2018 เธอได้แต่งงานกับนักแสดงชาย คัตสึจิเรียว และได้กำเนิดบุตรชายในปี 2019 บทบาทในเดนซึสึโนะโอกาซังทำให้ใครหลายๆคนชื่นชอบ และเธอยังปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องเกกิโจบังโอคุซามาวะ โทริอาสึไกจูอิ ซึ่งมาถึงตรงนี้เราก็มาถึงท็อป 3 กันแล้ว และในอันดับที่ 3 ก็ไม่ใช่ใครอื่นใด นั่นก็คือ Oshima Yuko AKB48 โดยคะแนน 322 โหวต Oshima Yuko เข้าร่วมออดิชั่นเป็น AKB48 รุ่นที่ 2 ในปี 2006 ถือเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างมากเมื่อเธอประกาศจบการศึกษาในงานขาวแดงในปี 1996 ก่อนที่เธอจะเข้า AKB เธอนั้นยังเคยเป็นนักแสดงเด็กอีกด้วย ขณะที่เป็น AKB ในปี 2009 นั้น เธอได้เป็นดาราภาพยนตร์ในเรื่อง เทเคเทเค และปรากฏตัวในละครเรื่องวาตาชิกะเรไนเดกิไนรียูและในปี 2011 การจัดอันดับของบุคคลที่ปรากฏตัวบนโฆษณา ยูโกะนั้นรับโฆษณาไปถึง 19 บริษัทมากที่สุดในฝ่ายหญิง หลังจากจบการศึกษาเธอได้ไล่ตามความฝันในอาชีพนักแสดงของตัวเอง ภาพยนตร์เรื่อง Paper Moon ที่ได้ออกในปี 2014 และเธอก็ได้รับรางวัล Japan Academy Award ครั้งที่ 38 ในสาขานักแสดงสมทบ ในปี 2017 เธอยังไปต่างประเทศเพื่อเรียนต่อภาษาอังกฤษอีกด้วย ล่าสุดการแสดงของเธอก็ถูกจับตามองจากใครหลายๆคนในการแสดงละครจากนวนิยายเรื่อง Scarlet และก็มาถึงในอันดับที่ 2 ต้องบอกว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จมากหลังจากจบการศึกษา Kawaei Rina โดยคะแนน 539 โหวตในปี 2010 Kawaei Rina ผ่านการออดิชั่น AKB48 รุ่นที่ 11 โดยในปี 2013 นั้นก็ได้เกิดคาแรคเตอร์หัวทึบจากการวางแผนของรายการเมจาเมจาอิเคเตรุและกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจก่อให้เกิดความวาไรตี้ในตัวเธอขึ้น ภายหลังจากจบการศึกษาจาก AKB เธอปรากฏตัวในนวนิยายโทรทัศน์ของ NHK โตโตเนะจัง และได้สร้างความทึ่งให้กับชาวญี่ปุ่นด้วยทักษะการแสดงของเธอทำให้เธอได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และได้รับการประเมินอย่างสูงในฐานะของนักแสดง ชนะรางวัล Yubari International Fantastic Film Festival 2018 และ New Wave Award 2018 ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังท้าทายในสิ่งใหม่ๆ อย่างการเป็นพิธีกรรายการ A Studio ซึ่งในปี 2019 เธอได้แต่งงานกับนักแสดงฮิโรเซะ โทมิกิ และได้กำเนิดทายาทในเดือนพฤศจิกายนในปีนั้น Kawaei Rina ผู้เป็นแม่คนแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอนั้นยังคงมีบทบาทต่อไปในวงการบันเทิง มาถึงในอันดับที่ 1 ซึ่งก็ไม่ต้องคาดเดากันแล้วว่าเธอนั้นเป็นใคร จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Sashihara rino HKT48 AKB48 STU48 Sashihara rino เข้าร่วมการออดิชั่นในรุ่นที่ 5 และยังได้เป็นยูนิตที่มีชื่อว่า Not Yet ในเดือนเมษายนปี 2013 เธอได้ก้าวขึ้นเป็นผู้จัดการ theater ของ HKT48 สร้างปรากฏการณ์ของ AKB48 ขึ้นตั้งแต่การเป็นเซนเตอร์ครั้งแรก จากการได้ที่ 1 ในงานเลือกตั้ง ทั้งยังชนะการเลือกตั้ง 3 ครั้งรวดทำให้เธอเป็นราชินีของการเลือกตั้ง เธอนั้นยังสร้างไอดอลชื่อว่า Equal Love เพราะเธอชอบไอดอลจึงสามารถสร้างไอดอลที่ดีที่สุด เธอได้จบการศึกษาในปี 2019 ซึ่งกันตั้งแต่เธอเป็น member เธอก็เป็นสมาชิกที่ขาดไม่ได้ในรายการวาไรตี้ การแสดงความคิดเห็นของเธอเหมือนกับสิ่งที่คนดูอยากจะแสดงความคิดเห็น รายการที่มีเซชชี่แต่ไม่มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เป็นผู้สร้างไอดอลแถมยังเป็นพิธีกรและ commentator และการปรากฏตัวในโฆษณาสำหรับซัชชี่ไม่ต้องพูดอะไรมากกับความสำเร็จของเธอ แล้วก็จบไปแล้วสำหรับเมมเบอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดหลังจากจบการศึกษา ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เมมเบอร์หลายคนอาจจะไม่ดังเปรี้ยงขณะอยู่ในวง แต่หลังจากจบการศึกษาเธอกลับประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในฐานะนักแสดง หรือเปิดธุรกิจต่างๆ พวกเธอมีเส้นทางของตัวเองหลังจากจบการศึกษา เพราะการจบการศึกษามันก็เหมือนการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง